สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้เบิดชัยก็ เราจะทำอะไรกันดี <laughs> แบ่งปันบอนสีก็ไม่รู้จะแบ่งอะไรไง นะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ผมจะมาคัดแบ่งให้นะครับ แต่วันนี้มาให้ดูก่อนดูสิ โอ้บอนสีสวยสะพรั่งเลย นี่เป็นบับเบิลบี นะครับบับเบิลบีเนาะ ดูครับสวยเลย นี่บับเบิลบีก็ยังสวย ทองนพเก้า gen 1มีคนทักถามหนึ่งเดียวในจักรวาลมา เพิ่งเอาลงกระถางนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็เพิ่งเอาลงกระถางเนาะอันนี้น่าจะเป็น เมืองหนองคายแผลงนะครับ นี่เมืองหนองคายแผลง นี่ดู ช่วงนี้อากาศก็แบบร้อนๆแล้วนะ ร้อนๆอบๆอ้าวนะครับบอนสีก็ โตดีมากนะครับ นี่ผมก็เพิ่งเอาลงกระถางไป นะฮะก็น้องๆก็กำลังจะปรับตัวนะครับ ดูกู๊ดลักสวยไหม เดี๋ยวเอาไว้มาแบ่งขายทีหลังเนาะ ลูกไม้อึ่งอันนี้จริงๆสวยนะเนี่ยมันออกด่างๆนะฮะ เนี่ย จริงๆสวยมากลูกไม้อึ่งเดี๋ยว เอาไว้ก่อนก็มีคนเอฟไปเยอะอยู่นะนี่ไง ช่วงนี้ฝนตก อึ่งออกอาละวาดก็เอาอึ่งไปต้มกันสักหน่อยไหม <laughs> นี่ก็เป็นกุ๊ดลักนะครับกุ๊ดลักต้นนี้ก็สวยดู สีเหลืองสวยมากนะฮะ ก็ผมก็ อนุบาลไว้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูต้นนี้ ตู้นี้สิไม่ใช่ต้นนี้ <laughs> ลองมาดูตู้นี้นี่ไง โอ้โหเทวาอภิรักษ์ต้นนี้ สวยงามเลยทีเดียวเชียวดู พาวตะวันทุกท่านพาวตะวันมีอยู่2ต้น โอ้เดี๋ยวเอาไว้ค่อยมาแบ่งเนาะพาวตะวันนะครับ ผมขอส่องดูก่อนนะท่านผู้ชมโอ้นี่ไงเมืองหนองคายแผง ต้นแม่ฟื้นแล้ว นี่ต้นแม่ฟื้นแล้วนะครับอันนี้ แล้วก็นี่อะไรเนี่ยออกเต็มเลยดูสิ น่าจะพาวตะวันหรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ นี่ลูกไม้สวนพิพัฒน์พงษ์นี่ก็เริ่มโตแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเปิด ช่วงนี้ก็ ฝนก็ตกด้วย อิมพีเรียล อิมพีเรียล อิมพีเรียลอยู่นี่ท่านผู้ชมอิมพีเรียลดู โอ้ก็ยัง ก็สวยแล้วนะครับ อ๋อโอ้ทองตะนาวทรงตะนาวสี ลูกไม้ ลูกไม้ ลูกไม้อึ่งสวยเลย แล้วก็อันนี้เป็น firework คล้ายๆมนต์สวรรค์เลย <laughs> firework firework คือดอกไม้ไฟนะแต่จริงๆคล้ายๆมนต์สวรรค์เลย แต่ก็สวยไปอีกแบบ นี่ไงบอนสีของผมก็จะประมาณนี้ผมก็ยังอยู่ดีนะครับก็ยังทำบอนสีอยู่เวลาก็เงาๆก็มาเปิดดูนะครับก็น้องก็โต กำลังโตแบบสวยงามเลยทีเดียวเชียว หญ้าอาจจะเยอะไปหน่อยนะฮะอันนี้ น่าจะเป็น พวกทรัพย์ประสานอะไรเนาะ อันนี้ลงหัวออกดอกแล้วนะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาคัดบอนสีขายให้นะฮะ วันนี้ก็ อาจจะ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไรเนาะก็ช่วงนี้ก็ ทำอะไรไว้หลายอย่างนะครับเลยไม่ค่อยได้ ถ่ายท่านผู้ชมได้ดู บอนสีก็เยอะสวยอยู่ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ